สวัสดีครับลูกค้าที่กำลังติดตามรับชมช่องของบอยอยู่นะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถ Ford Ranger รุ่น XLT Gear Auto นะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเราเน้นโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวน์น้อยชุดแต่งมีให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มกันได้เลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะใส่ชุดหน้าทั้งหมดเลยนะครับเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเองนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี bar ด้วยนะครับสามขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ คราวนี้ลูกค้าอยากได้สีอื่นครับก็สามารถแจ้งบอยเข้ามาได้นะครับผมตัวชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยข้างล่างนะครับก็จะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตรงชายกันชนนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ อยากจะเป็นสีดำหรือว่าสีอื่นนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วน ไฟตรงนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ตัว C นี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ เป็นตัว C ไฟ แอล อี ดี นะครับ เปิดตอน ติดจะตอนติดที่ตอนเปิดไฟหรี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวของข้างล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเองนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็บอยใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับ ก็เรียกว่า ชุดด้านหน้าเนี่ยสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยบอยใส่คิ้วล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบไม่มีหมุด แต่ว่าตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อที่มันเว้านะครับ เล่นมิติให้กับ คิ้วล้อเองนะครับ แล้วก็ล้อนะครับลูกนี้ตัวนี้นะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็จะเป็น ยาง Maxxis เจ็ดร้อยนะครับ ใส่คู่กับแม็กลายดอกไม้นะครับ ขนาดก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า สายคลีนเรียบๆเนี่ย ก็ลูกค้าชอบนะครับ แนวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ถามได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเองนะครับ ตัวกระจกมองข้างมือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำเงาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะเล่นเป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นสัญลักษณ์ สองจุดสอง แล้วก็เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ให้ให้มีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็บันไดข้างก็มาจากโรงงานนะครับ ส่วนฟิล์มครับเลือกเป็นความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซรามิกนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของกันสาดแล้วก็ราวหลังคาด้านบนให้ด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายเองนะครับ ก็จะใส่ในส่วนของ เบ้ากันรอย ตัวของ ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เบ้ากันรอยมือเปิดด้วยนะครับบอยลืมแจ้งไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตัวของกันชนนะครับ เป็นกันชนที่มาจากโรงงานนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์เสียงนะครับ แล้วก็จะมีขีดกะระยะที่หน้าจอด้วยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับ แล้วก็โลโก้ Ford ที่มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวบอยพามาชมด้านในนะครับ ตัวด้านในเองนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็น เบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีเทาที่มาจากโรงงานนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ต้องบอกว่า ออปชั่น ของรถเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นถูกปรับปรุงขึ้นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัย ก็จะมีในเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวทางลาดชันด้วยนะครับ พวงมาลัยก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมกับในส่วนของ Cruise Control นะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ เชื่อมต่อกับในส่วนของเซ็นเซอร์แล้วก็ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ เรียกว่าจัดครบชุดเลยสำหรับออปชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บอยแจ้งไปแล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้มีโปรดาวน์ต่ำครับสำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับ ก็บอยทำโปรนะครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับ ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมแล้วก็พร้อมชุดแต่งตามคลิปที่บอยรีวิวไปนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถที่โทรเข้ามาสอบถามบอยได้เช่นเดิมครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด ไอ ดี ไลน์บอยนะครับ ก็ sirimongkol นะครับ ส่วนวันนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ